หลายคนเริ่มต้นด้วยการขอสิ่งที่ต้องการจากจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นเงิน ความรัก ความสำเร็จ หรือการเปลี่ยนแปลงชีวิต พวกเขาศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูด ฝึกจินตนาการ ใช้ affirmation และตั้งเป้าหมายอย่างตั้งใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเชื่อเริ่มสั่นคลอน คำถามว่าทำไมมันยังไม่มา เริ่มผุดขึ้นในหัว ทั้งที่ขอไปแล้วทำทุกขั้นตอนแล้ว แต่กลับรู้สึกเหมือนมันยิ่งห่างออกไป เพราะจุดที่หลายคนพลาดที่สุดไม่ใช่การขอ แต่คือการปล่อยวางหลังจากขอไปแล้ว การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ และไม่ใช่การหยุดต้องการสิ่งนั้น แต่มันคือการเข้าสู่ภาวะพลังงานที่ว่า ฉันมั่นใจแล้วว่ามันกำลังจะมา ฉันไม่ต้องกังวล เหมือนคุณได้กดสั่งของออนไลน์ แล้วมั่นใจว่าของจะมาถึงโดยไม่ต้องตาม เพราะเมื่อคุณยังกังวล ยังเร่ง ยังคิดซ้ำ นั่นคือการสื่อสารว่าคุณยังไม่เชื่อว่าจักรวาลจะส่งมา จักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำพูด แต่ตอบต่อความรู้สึกลึกๆที่คุณมีณขณะนั้น ผู้คนจำนวนมากติดอยู่ในกับดักของฉันอยากได้เร็ว จนไม่รู้ว่าความเร่งร้อนนั้นคือพลังลบ เพราะความเร่งแฝงความกลัว ความไม่พอ ความไม่มั่นใจ และพลังของการควบคุม ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้การดึงดูดล่าช้า หรือบางครั้งก็ปิดประตูไปเลย การปล่อยวางจึงไม่ใช่เพียงการปล่อยความคิด แต่คือการยกเลิกความต้านในพลังงานของคุณ เมื่อคุณหยุดต้านพลังงาน หยุดควบคุม สนามพลังงานของคุณจะเปิดกว้างที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องทำให้จักรวาลเชื่อใจคุณ คุณเพียงแค่เชื่อในจักรวาลว่ามันตอบสนองคุณเสมอ เมื่อคุณปล่อยให้มันทำงาน เพราะการดึงดูดไม่ได้เกิดขึ้นจากการคิดถึงเป้าหมายตลอดเวลา แต่มันเกิดขึ้นเมื่อคุณอยู่ในคลื่นความถี่ของความเป็นเจ้าของ โดยไม่ต้องบีบบังคับ เหมือนความรักที่แท้จริง มันมาหาคุณเมื่อคุณหยุดไล่ล่า และเริ่มเป็นพลังงานที่พร้อมรับ ดังนั้นคำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่แค่ว่า คุณขออะไรจากจักรวาล แต่คือคุณปล่อยวางได้แค่ไหนหลังจากที่คุณขอแล้ว เพราะการขอเป็นเพียงประตูแรก แต่การปล่อยวางคือการเปิดทางให้สิ่งนั้นมาถึง ในบทต่อไปเราจะเจาะลึกถึงความเข้าใจผิด เกี่ยวกับความอยาก การเร่ง การรอ และวิธีการปล่อยวางที่ได้ผลจริง เพื่อให้คุณเปลี่ยนจากผู้ที่รอสิ่งที่ขอ กลายเป็นผู้ที่พร้อมรับอย่างแท้จริง 1. ยิ่งอยากได้ ยิ่งกันไว้ การขอสิ่งที่ต้องการคือการสื่อสารความปรารถนาออกไปในคลื่นพลังงาน แต่ความอยากที่รุนแรงเกินไป แปรเปลี่ยนเป็นความกลัวว่าจะไม่ได้โดยไม่รู้ตัว ยิ่งคุณอยากให้มันเกิดเร็วเท่าไหร่ ความเร่งรีบนั้นยิ่งปิดกั้นเส้นทางพลังงาน จักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำว่าอยากได้ แต่มันตอบสนองต่อพลังที่คุณเปล่งออก และถ้าพลังนั้นคือความขาด ความไม่พอ นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้มากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนถามว่าแล้วไม่อยากได้เลยเหรอถึงจะดึงดูดได้คำตอบคือ อยากได้ได้ แต่ต้องอยากแบบสบายใจ และมั่นใจว่ามาแน่ เหมือนคุณสั่งของจากร้านที่ไว้ใจ ไม่ต้องโทรตาม ไม่ต้องห่วงว่ามีของไหม คุณวางใจและเดินต่อใช้ชีวิตเหมือนของนั้นมาแน่ เพียงยังไม่ถึง นั่นแหละคือพลังของคนที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่คนที่อยากมี ลองสำรวจใจคุณตอนนี้ว่า คุณอยากเพราะคุณรู้ว่ามีมันแน่ หรือคุณอยากเพราะคุณยังไม่มี แล้วกลัวว่ามันจะไม่มาคำตอบนั้นไม่อยู่ในคำพูดของคุณ แต่อยู่ในคลื่นพลังงานที่คุณเป็น ถ้าลึกๆ คุณยังรู้สึกว่าฉันต้องได้ เพราะตอนนี้ฉันยังไม่มี นั่นคือพลังงานที่กันทุกอย่าง แม้คุณจะภาวนาแค่ไหนก็ตาม ความลับคือ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณมีมันแล้ว คุณไม่ต้องการมันอีก และเมื่อพลังงานของคุณไม่ต้องการ มันก็เปิดรับ สิ่งที่คุณปล่อยให้มาได้จะมาแบบง่ายดายโดยไม่ต้องพยายาม เพราะการพยายามมากไป แสดงว่าคุณยังไม่เชื่อว่าคุณมีพลังดึงดูดจริง และจักรวาลจะรอจนกว่าคุณปล่อยพลังแห่งความขาดไปเสียก่อน ถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรบางอย่างยังมาไม่ถึง ให้ถามว่าคุณยังเร่งหรือสงบ คุณยังต้องการหรือพร้อมรับ คำตอบนี้จะสะท้อนคลื่นพลังงานที่คุณกำลังเปล่งออกไปทุกวินาที และจักรวาลจะตอบกลับเสมอ ไม่ใช่ตามสิ่งที่คุณขอ แต่ตามสิ่งที่คุณเป็น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้สิ่งนั้นมา จงเลิกอยากแล้วเป็นคนที่มีมันแล้ว 2. ยิ่งขอซ้ำ ยิ่งส่งพลังว่ายังไม่มี หลายคนเข้าใจผิดว่าการขอซ้ำๆบ่อยๆ เป็นการย้ำกับจักรวาลว่าฉันต้องการสิ่งนี้ แต่ในพลังงานจริงๆ การขอซ้ำไม่ใช่พลังของศรัทธา แต่มักเป็นพลังของความไม่เชื่อ เพราะถ้าคุณเชื่อจริง คุณจะขอแค่ครั้งเดียว แล้วรอรับเหมือนมั่นใจว่าไปรษณีย์ส่งแน่ การขอซ้ำคือการสะท้อนว่ายังไม่มา ฉันยังไม่เห็นผล ฉันยังไม่แน่ใจ และจักรวาลไม่ฟังคำขอ แต่มันฟังพลังงานที่คุณปล่อยระหว่างขอ พลังที่แท้จริงไม่ใช่การพูดซ้ำ แต่คือพลังของความรู้สึกว่ามันมาแล้ว จักรวาลตอบสนองต่อภาวะที่คุณเป็นมากกว่าคำพูดที่คุณพูด เพราะถ้าคุณพูดว่าขอให้ฉันรวย แต่ในใจคุณกำลังรู้สึกจนอยู่ คุณจะได้พลังของความจนที่กำลังขอรวย ไม่ใช่ความร่ำรวย พลังงานไม่โกหก และจักรวาลก็ไม่หลงกับคำสวยๆ ให้คุณนึกถึงการปลูกเมล็ดพืช คุณไม่ต้องขุดมันขึ้นมาทุกวัน ดูว่ารากงอกหรือยัง คุณแค่ปลูก รดน้ำ และปล่อยให้มันเติบโตในเวลาที่ควรจะเติบโต การขอซ้ำเหมือนคุณขุดดินดูรากทุกวัน มันจึงไม่โตเสียที แต่การขอแล้วเชื่อเหมือนปลูกแล้ววางใจ นั่นคือการให้จักรวาลทำหน้าที่ของมัน หน้าที่ของคุณคืออยู่ในพลังงานของฉันได้แล้ว มากกว่าฉันยังรออยู่ เมื่อคุณเลิกขอซ้ำ คุณจะเริ่มรับได้มากขึ้น เพราะพลังงานเปลี่ยนจากการร้องขอเป็นการเปิดรับ และการเปิดรับคือภาวะของความเงียบ สงบ เยือกเย็น และมั่นใจ คุณไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องจับเวลา แต่คุณรู้เลยว่าสิ่งที่คุณขอกำลังเดินทางมาแน่ ๆ จำไว้ว่าการขอหนึ่งครั้งด้วยพลังความเชื่อที่ล้นทะลัก มีพลังมากกว่าการขอ100 ครั้ง แบบหวาดกลัวและสงสัย เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบต่อเสียงของคุณ แต่ตอบต่อความถี่ของคุณ ยิ่งคุณมั่นใจ ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณเชื่อไว้ได้ สิ่งนั้นยิ่งถูกดึงดูดเร็วขึ้น และทั้งหมดเริ่มต้นด้วยการขอแล้วเชื่อ ไม่ใช่ขอแล้วขออีก 3. การปล่อยวางไม่ใช่การเลิกหวัง แต่คือการเลิกต้าน หลายคนกลัวคำว่าปล่อยวาง เพราะคิดว่ามันแปลว่าต้องเลิกล้มความฝัน แต่แท้จริงแล้ว การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเลิกต้องการ ไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ มันคือการหยุดพยายามบีบบังคับให้สิ่งที่เราขอมา ตามเวลา ตามทางของเรา เป็นการถอยออกจากการควบคุมทุกอย่าง แล้วไว้ใจว่าจักรวาลจัดการได้ดีกว่า เพราะความตึงเครียด คิดมาก คาดหวังเกินไป มันคือพลังต้านที่ขัดขวางการรับ การปล่อยวางคือการบอกกับจักรวาลว่า ฉันเชื่อแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไปตามดูว่าเมื่อไหร่จะมา หรือจะมาทางไหน คุณไม่ต้องคิดแทนจักรวาล เพราะคุณมีหน้าที่ขอและรับ ไม่ใช่ควบคุม ยิ่งคุณมั่นใจ ยิ่งคุณสงบ ยิ่งคุณวางใจ จักรวาลยิ่งทำงานได้เร็ว แต่ถ้ายังวิตก ยังตามจ้อง ยังกลัวจะไม่ได้ คุณกำลังส่งสัญญาณไม่เชื่อออกไป การปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการอยู่เหนือสิ่งที่คุณขอ เหมือนคนที่รู้ว่าของขวัญอยู่ในมือไปรษณีย์แล้ว เขาไม่กังวลอีกต่อไป คุณสามารถยังจินตนาการสิ่งที่คุณขอได้ทุกวัน แต่ไม่ใช่จากความอยาก แต่จากความยินดีล่วงหน้าว่ามันเป็นจริงแล้ว นี่คือพลังของผู้รับที่แท้จริง เมื่อคุณสั่นสะเทือนเท่ากับสิ่งที่คุณขอ คุณไม่ต้องวิ่งตาม เพราะมันจะมาหาคุณ ลองสังเกตใจตัวเอง หากคุณยังรู้สึกกังวลใจเมื่อนึกถึงสิ่งที่อยากได้ นั่นแปลว่าคุณยังไม่ปล่อยวาง เพราะยังมีพลังของความกลัวว่าจะไม่ได้ซ่อนอยู่ จงกลับมาทำใจให้ผ่อนคลาย ให้โปร่ง เบา เหมือนคลื่นน้ำใสไร้แรงต้าน ปล่อยให้ความปรารถนาไหลไปกับสายน้ำ แล้วดูว่าจักรวาลจะนำพากลับมาอย่างไร เพราะทุกการบังคับมีแต่จะชะลอ แต่ทุกการปล่อยคือการเปิดทาง ผู้ที่เข้าใจการปล่อยวางอย่างแท้จริง มักได้สิ่งที่ต้องการเร็วกว่าที่พยายามบีบ เพราะจักรวาลทำงานผ่านความเปิดรับ ไม่ใช่ความควบคุม เมื่อคุณอยู่ในพลังของความไว้ใจ ทุกสิ่งจะมาอย่างง่ายดาย ไม่ใช่เพราะคุณไม่พยายาม แต่เพราะคุณไม่ขัดขวางตัวเอง ปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมให้มันมา 4. พลังงานที่คุณเป็นสำคัญกว่าสิ่งที่คุณพูด จักรวาลไม่ได้ตอบรับสิ่งที่คุณพูดตรงๆ แต่มันตอบรับสิ่งที่คุณเป็น ความรู้สึก ความสั่นสะเทือนภายในของคุณ ต่อให้คุณพูดว่า ฉันร่ำรวยแล้ววันละ100 ครั้ง แต่ถ้าลึกๆ คุณยังรู้สึกว่าตัวเองขัดสน จักรวาลจะตอบรับความขัดสนไม่ใช่คำพูด เพราะพลังงานที่คุณเปล่งออกนั้นไม่เคยโกหก แม้แต่คุณเองก็สัมผัสมันได้ พลังงานของคุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกสิ่ง คุณไม่จำเป็นต้องอธิษฐานให้เปลืองแรง หากคุณรู้สึกเป็นเจ้าของอยู่แล้ว เช่นเดียวกับคนที่มั่นใจว่าเขาสมควรได้รับ เขาไม่ต้องขอเสียงดัง แต่ทุกอย่างก็มาเอง เพราะพลังงานของเขาพูดแทนตัวเขาโดยไม่ต้องออกเสียง และจักรวาลตอบสนองต่อภาวะนั้นอย่างซื่อสัตย์และแม่นยำ ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวเองกำลังดึงดูดอะไรอยู่ ให้ดูที่สภาวะปัจจุบัน คุณกำลังรู้สึกยังไง เบา สบาย หรือกังวล เครียด เพราะความรู้สึกเหล่านี้คือคลื่นความถี่ที่คุณออกอากาศทุกวินาที คำพูดจะไม่มีผลเลย ถ้าความรู้สึกข้างในยังเป็นขั้วตรงข้าม เพราะจักรวาลดึงดูดด้วยความถี่ไม่ใช่คำอธิบาย ดังนั้นแทนที่จะหมกมุ่นกับการพูดให้ถูก หรือจินตนาการให้เป๊ะ ให้คุณโฟกัสที่การเป็นคนที่คุณอยากเป็นในตอนนี้ คุณอยากเป็นคนรักตัวเองใช่ไหม งั้นจงเริ่มรักตัวเองก่อน คุณอยากเป็นคนมั่งคั่ง งั้นจงใช้ชีวิตในแบบที่มั่งคั่งในความรู้สึก ถ้าคุณกลายเป็นแบบนั้นได้ภายใน พลังงานจะขยายภายนอกโดยอัตโนมัติ ยิ่งคุณเป็นมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งไม่ต้องพูด เพราะสิ่งดีๆ จะวิ่งเข้าหาโดยที่คุณไม่ต้องไล่ตาม นั่นแหละคือพลังของผู้มีพลังงานตรงกับสิ่งที่ตนขอ คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว ดังนั้นทุกอย่างเริ่มจากการเป็น ไม่ใช่การพูด 5. เปลี่ยนพลังงานก่อน แล้วโลกภายนอกจะเปลี่ยนตาม ความเข้าใจผิดอันดับต้นๆของคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดคือ รอให้ชีวิตดีแล้วจะรู้สึกดี แต่จักรวาลทำงานกลับกัน คุณต้องรู้สึกดีให้ได้ก่อน ชีวิตจึงจะเปลี่ยน โลกภายนอกเป็นเพียงกระจกสะท้อนความถี่ที่คุณส่งออก ถ้าภายในคุณยังสั่นสะเทือนด้วยความขาด โลกภายนอกจะยังแสดงภาพของความขาด คุณจึงไม่สามารถแก้ปัญหาชีวิตจากภายนอกได้ ต้องเริ่มจากข้างในเสมอ คลื่นพลังงานของคุณคือจุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ในตอนนี้จะกลายเป็นแม่แบบของเหตุการณ์ข้างหน้า หากวันนี้คุณเลือกความสงบ โลกพรุ่งนี้จะเริ่มสะท้อนความราบรื่น หากวันนี้คุณเลือกความขอบคุณ โลกจะเริ่มสะท้อนสิ่งให้คุณรู้สึกขอบคุณมากขึ้น นี่คือเหตุผลที่คนบางคนไม่ต้องดิ้นรน แต่ชีวิตกลับเปลี่ยน เพราะเขาเปลี่ยนพลังงานได้ อย่ารอให้คนอื่นเปลี่ยน อย่ารอให้เงินเข้าบัญชี อย่ารอให้เขากลับมา จงเริ่มเปลี่ยนสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ทันที คือตัวคุณเอง เลือกความรู้สึกใหม่ เลือกความคิดใหม่ เลือกความเชื่อใหม่ แม้โลกยังดูเหมือนเดิม แต่ภายในคุณกำลังสร้างความเป็นจริงใหม่ และถ้าคุณรักษาความถี่นี้ไว้ โลกภายนอกจะต้องปรับตัวตาม การเปลี่ยนพลังงานคือการย้ายตัวเองไปยังคลื่นของสิ่งที่คุณอยากได้ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันจะมาทางไหน แค่อยู่ในคลื่นที่ตรงกัน เหมือนเปิดวิทยุคลื่น 96.5 ก็ต้องได้ยินเพลงจากช่องนั้นเท่านั้น จักรวาลก็เช่นกัน ไม่เคยส่งผิดคลื่น เพียงแต่คุณอยู่ในคลื่นที่คุณไม่รู้ตัวว่าตั้งไว้ เปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนชีวิต เสมอ คุณไม่ต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ แค่เปลี่ยนพลังงานภายในคุณ แล้วคุณจะพบว่า คน สถานการณ์ โอกาส เริ่มขยับเข้ามาอย่างลื่นไหล ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะคุณเป็นคลื่นที่ดึงดูดทุกอย่างที่ตรงกัน และนี่คือหัวใจของกฎแรงดึงดูดที่แท้จริง ไม่ใช่การขอ แต่คือการเป็น เมื่อคุณเป็นพลังงานใหม่ โลกใบใหม่ก็จะเป็นของคุณ 6. จงอยู่กับความรู้สึกว่ามันเป็นจริงแล้ว ความรู้สึกคือกุญแจสำคัญที่สุดในการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่แค่การคิดหรือพูดถึงสิ่งนั้นเท่านั้น แต่คือการรู้สึกว่าเป็นจริงแล้วอย่างแท้จริง เมื่อคุณฝึกอยู่ในพลังงานนี้บ่อยครั้ง จนมันกลายเป็นสถานะปกติของใจ จักรวาลจะไม่มีทางปฏิเสธพลังงานนี้ เพราะมันคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า คุณรับรู้และยอมรับสิ่งที่ต้องการไปแล้ว ลองนึกภาพคนที่ถือของขวัญอยู่ในมือ แม้ยังไม่ได้เปิดก็รู้สึกมีความสุข เขาไม่ได้รอจนเปิดจริง ๆ ถึงจะยิ้มได้ เขามีความสุขจากการรู้สึกว่าเป็นเจ้าของแล้ว นี่คือพลังของการอยู่กับความรู้สึกนั้นก่อนสิ่งจะมา ไม่ว่าสิ่งที่คุณต้องการจะเป็นเงิน ความรัก หรือสุขภาพดี เมื่อคุณรู้สึกว่ามันเป็นจริงแล้ว คุณได้สร้างความถี่แม่เหล็กที่แข็งแรงที่สุด อย่าปล่อยให้ความคิดและความรู้สึกแยกกัน หลายคนคิดในใจว่า ฉันอยากได้ แต่รู้สึกกลัว รอคอย หรือไม่มั่นใจ นั่นเหมือนการสั่งงานเครื่องยนต์แต่เหยียบเบรกพร้อมกัน มันสร้างความสับสนในจักรวาลทำให้ความสำเร็จชะลอหรือหลบหนีไป ดังนั้นจงฝึกให้ใจอยู่กับความรู้สึกที่เป็นเจ้าของและมีแล้ว การฝึกอยู่กับความรู้สึกนี้ต้องใช้ความตั้งใจและซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย เริ่มจากนั่งสงบ จินตนาการให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด และโฟกัสที่ความรู้สึกในร่างกาย ใจเบา อิ่มเอม และสงบ ความรู้สึกนี้จะเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือนภายในคุณ และจักรวาลจะเริ่มนำสิ่งที่คุณฝันมาให้ใกล้เคียงความเป็นจริงขึ้นทุกวัน สุดท้าย ความรู้สึกนี้คือภาษาจักรวาลที่ส่งสัญญาณชัดเจนที่สุด เมื่อคุณสื่อสารกับจักรวาลผ่านความรู้สึกที่มั่นคงและจริงใจ จักรวาลจะตอบรับด้วยการจัดสรรสิ่งที่ตรงกับความถี่นั้นอย่างเหมาะสม ไม่มีอะไรที่คุณต้องทำมากกว่านี้ นอกจากเป็นความรู้สึกนั้นอย่างแท้จริง นั่นคือจุดที่แรงดึงดูดทำงานอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่า เลิกอยาก หรือไม่ใส่ใจกับสิ่งที่คุณปรารถนา แต่เป็นการปล่อยให้จักรวาลทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่ โดยที่คุณไม่ฝืน ไม่กดดันตัวเอง เมื่อคุณปล่อยวาง แทนที่จะจับจ้องอยู่กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คุณกลับเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบ สบายใจ และเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในพลังงานของตัวเอง นี่คือการเปลี่ยนจากการบีบคั้น เป็นการเปิดรับ พลังงานที่เปิดกว้างและยืดหยุ่น จะดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามา เพราะจักรวาลชอบความสบายใจ และไม่ตอบสนองกับความกดดัน ดังนั้นยิ่งคุณไม่ติดกับผลลัพธ์ ก็ยิ่งปล่อยให้พลังงานไหลเวียนอย่างอิสระ และความสำเร็จจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือโฟกัสกับพลังงานภายในของตัวเอง รู้ตัวว่าคุณกำลังรู้สึกอย่างไร และเลือกที่จะปรับเปลี่ยนความรู้สึกนั้น อย่าให้ความกลัว ความไม่แน่นอน หรือความคาดหวังเกินไปมาควบคุมใจคุณ เพราะเมื่อใจสงบและมั่นคง ความถี่พลังงานที่ส่งออกไปจะสะท้อนสิ่งดีๆ กลับมาเสมอ การฝึกฝนปล่อยวางจึงเหมือนการฝึกใจให้เป็นผู้สังเกตการณ์ไม่ตัดสิน ไม่รีบร้อน และไม่ยึดติดกับสถานการณ์ แต่ละวันเป็นโอกาสที่จะฝึกฝนและปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณจะเริ่มเห็นว่าความกังวลลดลง และความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สุดท้าย การปล่อยวางคือการเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ในกระบวนการของจักรวาล ว่ามันจะส่งสิ่งที่คุณต้องการมาให้ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ไม่ช้าเกินไป และไม่เร็วเกินไป เพียงแค่คุณอยู่ในพลังงานที่เปิดกว้าง และพร้อมรับสิ่งดีๆ ด้วยใจสงบ การปล่อยวางไม่ใช่แค่เรื่องของการปล่อย แต่เป็นการรับด้วย ด้วยความเชื่อและพลังงานที่มั่นคง เมื่อคุณทำได้ครบถ้วน ทั้งการขอ การเป็น และการปล่อยวาง นั่นคือจุดที่คุณจะเริ่มเห็นความสำเร็จ และความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างแท้จริง